สวัสดีค่ะกลับพบกับ Just Fan Minutes อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา React เอ็ม วี เพลงใหม่ของ Pentagon กันนะคะ นั่นก็คือเพลง Do or Not นะคะ รู้สึกว่าครั้งนี้จะเป็นการ comeback หลังจากผ่านไป ห้า เดือน ชอบคอนเซปต์มาก คือดูทีเซอร์แล้วก็แบบหุยแรงบันดาลใจมาจากเว็บตูนอะซึ่งแบบ ดีมากเลยอะ นะ ภาพสวยมาก โอเคยังไงเราก็จะไปดูกันเลยนะคะหนึ่งสองเริ่ม
I don't care you do or not. 상관없어 no matter what you say yeah, yeah.
เสียงภาษาดีจัง
말 좀 해봐 좀 do or not. 며칠째 또 또 또 똑같아. 너의 말을 꼭 씹어 난
โอ้ย
늘 그렇게 담을 또 I don't care about you. 밀어내지 또 calling And you look like the rolling. 이랬다 저랬다 근데 난 정했다가 아무것도 모르는 널 보면 난 그냥 덤덤 무뎌져가 점점 뭐 do or not 네 맘대로 하세요. 좋다고 하든가 아니면 말든가 딱 지금 정해 do or not. 나랑 살든가
น่ารักมากอะ
말든가 네 맘대로 해 do or not. You say do or not. 좋다고 하든가 나랑 살든가 딱 지금 정해 do or not. Yeah, 매일 난 빌었겠지 all day and night. 날 그렇게 아무도 안 부럽게 I don't understand. 아니면 뭐
โอ้โห
I'm okay. 갈 때까지 난 그래도 또 무뎌져가 점점 어두워 난 네 맘대로 하세요. 좋다고 하든가 아니면 말든가 딱 지금 정해 do or not. 나랑 살든가 아니면 말든가 네 맘대로 해 do or not. You say do or not.
เพลงน่ารักมาก เฮ้ยขอร้องนางเอกนิ่งขนาดนี้ได้ไงอะ ผู้ชายทำแบบนี้นะ
떠나라고 잘 살아보자고 있는 힘껏 널 지워봐.
가볍게 지워 가볍게 미워해. 좋다고 하든가 아니면 말든가 딱 지금 정해 do or not. 나랑 살든가 아니면 말든가 네 맘대로 해 do or not.
โอ้ย มีความ I don't care แต่แบบ don't care จริงปะ ก็อยู่ด้วยกันไป โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เอ็ม วี Do or Not ของ Pentagon นะคะ แกเพลงน่ารักมาก เอ็ม วี ก็แบบ คือสีสันมันน่ารักอะ แต่เหมือนมันจะเป็นแนวแบบว่า เออ เออ เธอจะไปก็ไป ฉันแบบ I don't care นะ ไม่สนใจหรอกอะไรประมาณนี้ อ่ะ น่าจะมาแนวนั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงก็น่าจะต้องไปอ่านเนื้อแปลกันก่อนนะ เฮ้ย แต่ขอพูดหน่อย อิจฉานางเอกมาก แล้วคือแบบ เธอนี่ขนาดนั้นได้ยังไงอะ ผู้ชายดีๆนะขนาดนั้นมาอยู่รอบๆตัวเธอ ทำไมเธอไม่สนใจฮะ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปอ่านเนื้อแปลก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาอีกทีนะทุกคน โอเคค่ะ เราก็กลับมากันแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่เมื่อกี้เราไปอ่านเนื้อแปลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช่อย่างที่คิดนะคะ มันเป็นเพลงที่ เฮ้ย คือเหมือนจะสดใสนะ แต่มันก็มีความแบบ เออ น้อยอกน้อยใจอยู่เบาๆ ถามผู้หญิงว่าแบบ เออ จะเอายังไงกันแน่ จะอยู่หรือว่าจะไป ก็เลือกสักอย่าง คือแบบไม่สนใจแล้ว เลือกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็จะเห็นได้จากใน เอ็ม วี นะว่า อ่ะ ทำอะไรไปนางเอกก็แบบเมินไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือถ้าเป็นอย่างนั้นเรื่อยๆมันก็ต้องแบบ เออ อยากได้ความชัดเจนสักทีว่า เออ เธอจะยังไง เธอจะแบบไปไหม จะยังอยู่ด้วยกันไหม หรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเราชอบท่อนของพี่ฮุยมากที่ จะออกแนวเหมือนคล้ายๆตะโกนนิดนึงอ่ะ มันดูเป็นการปลดปล่อยอารมณ์อ่ะ แล้วเท่านั้นรู้สึกว่าพอแปลไทยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเออจะค่อยๆลบเธอออกไป ค่อยๆเกลียดคุณมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แก เออมันเหมือนแบบตั้งปณิธานในการ move on เหรอ เออนั่นแหละก็คือแบบ เฮ้ยไม่มีเธอก็อยู่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย เป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะแต่ก็ยังมีความแบบเออตอนจบ เอ็ม วี ก็จะแบบหงอยๆซึมๆนิดนึงว่าเออสุดท้ายผู้หญิงก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้อง เราก็ต้องอยู่ต่อไปแล้วก็ฮิวตัวเองต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะ น่ารักอะแบบมันเป็น เอ็ม วี ที่แบบน่ารักมากเลยนะเอาจริงนางเอกก็น่าอิจฉามากเลยนะความในใจตอนนี้คือ เธอทิ้งเขาไปได้ยังไงทำไมเธอทำแบบนี้กับผู้ชายที่น่ารักขนาดนี้ได้ยังไงนะ แต่ก็ยังดีที่ว่านางเอกก็ไม่อยู่ให้เราหมั่นไส้นานจนเกินไปนะคะประมาณครึ่งเพลงนั้นก็หายไปนะคะ อ่ะ โอเคก็น่ารักมากนะคะสำหรับเพลงใหม่ของ Pentagon เนาะยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของเรานะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย